สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ น้องเจ้าเทาเหยื่อเทาที่เพิ่งปิดไปนะครับ ตัวนี้เป็นลูกเขียวราชันบวกแม่เทาแข้งโหดนะครับ แม่เทาแข้งโหดนี่เป็นสายสอมีสุวรรณร้อยนะครับ นี่ครับเขียวราชันก็คือพม่าง่อนเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ใครที่ชอบไก่เบอร์แข้งนะครับ เบอร์แข้งโครงสร้างดีกระดูกโครงสร้างดีนะครับ ต้องลูกเขียวราชันเลยครับ นะครับ น้องเจ้าเทานะครับ น้องเจ้าเทาเหยื่อเทาที่เพิ่งปิดไปนะครับ นี่ครับ ชุดน้องนะครับ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ ใครชอบ ทักเข้ามาสอบถามทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เบอร์แข้งโหด กระดูกโครงสร้างครับ ชุดนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เนี่ยครับแต่ย้ำนะครับ ชุดนี้จะเป็น ชุดพัฒนาพม่าตีพม่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะออกเป็นกึ่งเยียนะครับ กึ่งเยียเทานะครับ ตัวนี้ นะครับรอยโตมาก ตัวนี้กระดูกโครงสร้างดีครับ